สิได้ตัวใด
สวัสดีครับ ตอนนี้เฮามาลุ้นหวยกันครับ มากินกาแฟครับพี่น้องครับ มากับเสี่ยนนท์กับพ่อเอก
ครับ
เนี่ย ลุ้นหวยไปนำ ขี่รถไปนำ
มากินกาแฟครับ
<laughs> มากินกาแฟครับผม ร้านเด็ด ร้านเด็ด เอ๊ะ ผมซื้ออิหยังไว้วะ
หลายตัวจริง
<laughs> หลายตัวโพด
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เอา
เลขที่ออก
เอา ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง
231
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เลขอิหยังเนี่ย
เอาบ่เป็นราคากลุ่มปิดบ่ ราคากลุ่มปิด 321
เอ้า
เลขที่ออก 231
โอ้ย ของผม 30 ของผม 2 เฮ้ย โอ้ 230 ผมซื้อ 230 บ่ได้เลยนี่
ต่อไปนะคะ จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งค่ะ เงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาท
2,000 บาท เอา มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง
มาแล้วนี่
เนี่ย รถคันนี้นี่ผู้ใดสิถืกบ่นี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
อันนี้เห็นบ่นี่ สองตัวนี่
แม่นแม่นแม่น
เอาละ
ต้องถามเราเบิ่ง
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ว่ามื้อนั้นคือจั่งเราว่าเรา
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือ
มื้อแลงบุญกฐินบ้านอุ๋งอิ๋ง พี่น้องเข้ากลุ่มได้เลยครับ
นายพิพา
บัตรราคา 129 บาทรายวัน
รายวัน
เหมาสามมื้อก็ 321 บาท
คุณก็บอกว่า
บัญชีเดิมแถวเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ
คนประมูลเอามีเจ้าเดียว
โอเคครับพี่น้อง ผู้ใดมาบ่ได้ก็สามารถเข้ากลุ่มปิดได้เลยครับผม
รองผู้อำนวยการองค์การ
เอาบุญนำกันครับพี่น้องครับ
เกษตรกร
เออ เขาบอกแค่นั้นไง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มา มา
ตัวใดก็มา
เอา
โอ้ย คนอยู่บ้านอุ๋งอิ๋งมีลุ้นกันมาคักเลยเนี่ย
โอ้ แตกแซวแล้วผมว่า โอ้ หมุนโดนแท้ <laughs> พ่อเอกได้ซื้อไว้บ่ครับงวดนี้
บ่ ผมบ่ได้ซื้อ
โอ้ บ่ ปกติบ่เล่นเลขกันเนาะครับ
งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เลขที่ออก
อ้าว
32
เฮ้ย
3
32
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567
โอ้
เลขที่ออก
บอกพี่น้องไป 42 ไหม
32
32
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้าย
ผมซื้อ
30 สามตัว และรางวัลเลขท้ายสองตัว
230 ได้ไหม
แล้วนะคะ
เอาออกแล้วบ่
ต่อไปค่ะ จะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง จำนวนหนึ่งรางวัลนะคะ เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาท
ก็สิบ่ถืกดอก
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลค่ะ
เอา
เงินรางวัล
ออก รางวัลละ ถืกรางวัลที่หนึ่งแล้วเฮา
100,000 บาท
เดี๋ยวเด้อ ซื้ออิหยังไว้ นี่แหม
หมานบ่เนาะครับพี่น้องคอมเมนต์มาได้ผู้ใดหมานครับ
มาหมานบ่พี่น้อง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ผู้ใดหมานคอมเมนต์มาบอกกันให้เด้อ เดี๋ยวผมเข้าแอปก่อนเช็คก่อน เอามาลุ้นไปนำกันครับ
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาแล้วรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
นี่ของผมซื้อไว้นี่230มา230มา
มันเป็นขั้นเป็น032อยู่เด้
<laughs> โอ้ได้เงินเลยเลยครับนี่ โอ้มันเลข เสียดายดิ เอารางวัลที่หนึ่งเอา3 2
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะ
มาพี่น้องรางวัลที่หนึ่ง
ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
บ่ถืกงวดนี้สิถืกงวดใด โอ้ทางบ้านมีคนถืกบ่น้อ
โอ้หัวใจตุ้มๆต่อมๆแล้วมันออกไกลโพดซื้อ42ไหม
ขาดเลขเดียว
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
42 นี่ได้เลขมาทางใดครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจาก
ฝันเมื่อคืนนี่แม่
โอ
นายชัดชัยสิริไรนะคะ
ฝันตื่น้ขึ้นจำได้ว่า 42 บอกเฮ็ดคลิปบอกพี่น้องไว้ว่า
ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดนะคะเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลที่ได้นะคะไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ หมายเลข1ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะผู้แทน สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะนางสาวชุติมาวัฒนาเมธีผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่ 9 จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
โอ้ลุ้น เอ้าคันผมถูกรางวัลที่หนึ่งสิบ่ซอกตายอยู่นี่วะนี่ <laughs> สิได้ใช้เงินบ่นี่
เป็นข้าวแล้วลอตเตอรี่หายพร้อมพุ่นแล้วบ่เนี่ย ตามคนใครเอาไปมาที่
<laughs> เออ
<laughs> สืบกันว่าซั่นติบ่เนี่ย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข2กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะดร.เภสัชกรหญิงสุชาดาเวสารัตกูลค่ะรองผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร
อ่ะสองตัวสามตัวลุยแล้ว
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
เอารางวัลที่หนึ่งต่อไปนี่ <coughs> โอ้ เป็นไงน้อพี่น้องทางบ้าน ผู้ใดหมานคอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อครับ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข 5 กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย จิตสุจริตวงศ์นะคะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายสำนักการสอบสวนและนิติการจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมา
อันนี้คือเขาสิจับออกมาก่อนบ่รึว่าเอาเลยนี่
ได้หมายเลข 4กรรมการออกรางวัลประจำห่ลักร้อย
อันนี้เพิ นจับหมวด ว่าสิให้เลขใดอยู่ตำแหน่งใด
ดร.ณัฐวิทย์สุฤทธิกุลค่ะ
อ๋อ
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานสื่อสารไร้
ที่ให้วงล้ออันนี้อยู่ตำแหน่งใด
ครับ
สาย
เอามากับมาเลี้ยงอีก
1 บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ที่ออกแล้วรางวัลที่หนึ่งแล้ว
มา เอาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ได้มาเจตี้เลยเดะนี่
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบ
เพราะว่า
ไปหาซื้อปีนี่แหล้ว
ขึ้นมาใหม่ค่ะ
ปีพี่นนท์นี่แหล้วนี่ บ่
ที่ซื้ออยู่ที่มือสอง
ได้หมายเลข 3 กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนกระทรวงการคลังนางสาวธมาพรรอดสำริดนะคะผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาระบบบริหารสำนักงานปลัด
<laughs> เอามือสองนี่แหละครับ
เอาหอดแล้วนี่ไหม
กระทรวงการคลังจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
โอ้ย
รุ่นเลขเพิ่น นี่ครับพี่น้องครับเนี่ยทางเข้าบ้าน พ่อเอกแม่หน่อยอีหล่าอุ๋งอิ๋งเรา เลี้ยวไปปึ๊บตรงไปพ้อเลยเดะ
และกรรมการหมายเลขสุดท้ายนะคะได้หมายเลข 6 ค่ะ
641 642
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนภาคประชาชนนายทิพาธรชอบทำดี
เหมาลอตเตอรี่ไปอีกแผงหนึ่งไปเลย
นักวิชาการวัฒนธรรม
อืม
ว่าจะไปตรวจ
ปฏิบัติการ
โอ้ พี่นนท์เหมามาอยู่เดะ
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
มีบ่เนาะ
ต้องไปเบิ่งต้องไปไล่เบิ่งครับบ่แม่นสิได้อยู่บ่
พระนครศรีอยุธยา จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
คือจั่งเห็น32คุ้นๆอยู่ว่ะ มื้อนี้แหมลอตเตอรี่แหมเขาเอามาขายแหม ผู้ใดน้อถูกมันต้องมี
ป้าคนเพิ่งไล่สด800,000
ป๊าด
เดียวได้เลย
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป
ทั่วประเทศเนาะจ้อง
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้
ทั่วโลกแล้ว
ทั่วโลก
ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล
โอ้รถใหญ่เขานี่เห็นบอกพอดี
เมียรู้ใจ
ได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่ 1 งวดวันที่
มา
1 พฤศจิกายน
มา
มา
2567 เลขที่ออก
โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น
บีบหัวใจดีวะ
<laughs>
536044
โอ้
536
44 ออกทะเบียนรถแม่สุภาพอีหลี
โอ้
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน
เรียบร้อย
2567
44 รถแม่สุภาพ
536044
4461 ไหม รถเราไหม
โดยที่รางวัลที่ 1 นะคะ มีรางวัลข้าง
ลุยแล้วพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดถืกเลขก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้อง ลุยแล้วคันนี้
043 536043 และ 536
เอ้า อันนี้เลขอิหยังครับเนี่ย
536045
โอ้ย เรียบร้อย บ่ถืกเลขจ้อยงวดนี้ พี่น้อง ผู้ใดหมานคอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับพี่น้องครับ
กินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลักนะคะ ซึ่งมาจากผลรางวัลที่ 1 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวของสลากกิน
ออกเลยบ่ครับ
หกหลัก
แม่น
งวด
ตกร่องอะ
พฤศจิกายน 2567 มีดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลสามตรงนะคะ จำนวนหนึ่ง
สามตรง เรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้ย ผู้ใดหมานก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเสี่ยนนท์เพิ่นเหมาไอ้นี่ไว้เด้ เหมาลอตเตอรี่ไว้ เดี๋ยวต้องไปตรวจอีกครับผม โอเคครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ